แล้วผมยินดีต้อนรับสู่ MT Racing นะฮะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้เราก็ มาลองตั้งค่าใหม่กัน โอ้ท่อดังแล้วขับตอนกลางคืนรู้สึกไม่มั่นใจเลย อุ้ย เฮีย ตำรวจ พอได้เร้าใจหน่อยวันนี้ โอ้โห แม่เจ้าหล่อมาก อุ้ย เจอรถคันเท่ๆดูดิ แม่เจ้า รุ่นอะไรวะเนี่ยแล้วผมยินดีต้อนรับสู่ MT Racing นะฮะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้เราก็ มาลองตั้งค่าใหม่กัน เพราะว่า ดูจากคลิปที่แล้วหรือว่าคลิปล่าสุดของผมเนี่ยแบบ แสงพระอาทิตย์สมมตินะตอนผมออกจากซอยบ้านใช่ไหม แล้วพระอาทิตย์มันอะไรวะมันย้อนแสงมาหากล้องอ่ะ มันสว่างเกินเว้ยผมก็เลยทำการไปหา การตั้งค่ากล้องใหม่นะฮะผม เดี๋ยว EP หน้าคลิปหน้าเดี๋ยวไปลองตอนเช้าให้ ตอนไปโรงเรียนนี่แหละ เดี๋ยวจะดูว่ามันจะเป็นยังไงเพราะตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไง <laughs> เดี๋ยวไป ซื้อข้าวกินดีกว่าแล้วกลับห้องกัน หนาวมาก หนาวสุดๆแม่เจ้า อันนี้ผมเปิดชิวขับนะผมมองไม่เห็นจริงๆ ชิวมันมืดนะ มืดเกิน มืดจนขนาดที่แบบขับตอนกลางคืนแม่งไม่ได้อ่ะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวผมลงคลิปทุกวัน วันเสาร์วันอาทิตย์นะเวลา 5 โมงเย็นเฮ้ย เวลา 5 โมงเช้า เวลา 5 โมงเช้าคือ 11 โมงนั่นเอง เพราะว่าผมก็ลงเวลานี้แล้วมันแบบ โอเคดี โอ้สาวินี่ไปเลยในแบบนี้ ไม่ต้องจอดด้วย <laughs> แล้วเดี๋ยวไปซื้อข้าวซุนีกันไปตรงแสงเยอะๆหน่อยจะได้รู้ว่าเป็นยังไง โอ้ท่อดังแล้วขับตอนกลางคืนรู้สึกไม่มั่นใจเลย อุ้ย เฮีย ตำรวจ ชิบหายแล้วกู แม่เจ้า <laughs> เพิ่งจะพูด ตายแล้ว ไม่เลยผมมีเงินสำรองอยู่ เดี๋ยวเข้าซุนีก่อนหิวข้าวไม่ไหวแล้ว อยากกินข้าวเจียว หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าว เขาตามมาหรือเปล่า ตามมาหรือเปล่า หรือว่ายังไง เราจอดรถลงเขาอาจจะมาจะเอ๋แบบหนุ่มน้าก็ได้นะ โอ้โหรู้สึกเสียวหลังแปลกๆ <laughs> เขาไม่ตามเลย พอได้เล้าใจหน่อยวันนี้ แหม เราก็มาซะซิ่งเลย โห ที่จอดโล่งยังเขาไปงานกาชาดกันแน่เลย อุ้ยเฮียZX6 แม่เจ้า โคตรเท่อะไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหม โห คันยังสูงอะ ไปเดี๋ยวซื้อข้าวกันหิวมาก ไปได้ข้าวเรียบร้อย <coughs> ว้าZX6งามแต่ว่า ดูดิโคตรใหญ่อะ อ้วนดี <laughs> มันZX10เลย หล่อมาก สักวันเราต้องมีให้ได้นะฮะ ช่วงนี้ทำงานหาเงินเก็บตังค์อัพซีซี <laughs> ไปกลับห้องกันดีกว่า ได้เป็นข้าวไข่เจียวนะฮะโอ้โหเยอะของโปรดเลย แซ่บๆเลย ไม่ได้กินนานเลยแวะมาซื้อหน่อย แต่เล้าใจหน่อยตะกี้ตำรวจออกจากซอยมา <laughs> เกือบแล้ว เนี่ยแสงเยอะๆไม่รู้ในคลิปเป็นไง นี่ คันนั้นเปิดไฟจ้ามาก สะท้อนมาเลย เดี๋ยวรอดูในคลิปเอาแล้วกัน <laughs> พูดตอนนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไง โกโก้ โอ้เย็นมาก <coughs> ขาไปโดนพักเท้าตะกี้ พักเท้าเป็นเหล็กใช่ไหมล่ะโคตรเย็นอะ Let's go let's go เดี๋ยวเสียบโค้งอะแบบนักแข่ง ไม่ได้ไม่ได้อันตราย <coughs> โอ้ ธีมคริสต์มาส เขาแต่งสวยอยู่นะเนี่ยโอ้โหแม่เจ้าหล่อมาก อุ้ยเจอรถคันนี้เท่ดูดิแม่เจ้า รุ่นอะไรวะเนี่ย ใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยรุ่นอะไรเนี่ยโคตรเท่อะพี่ เราใจเลย เราใจจริงๆเสียงท่อเนี่ย <coughs> สุดยอดสุดยอด เสียงท่อโอ้โหชอบมาก ราคาป้ายดำนี่มันดังเพราะจังเลยอะ โอ้แต่ก็หนาวมากเช่นกัน จอดพักอะ <laughs> ติดไฟแดงพอดี เร้าใจเลย ชึบ นี่เดี๋ยวเขาสอยตูดเอาถ้าจอดข้างนอก ตลาดตรงนี้ยังไม่เคยเข้าสักครั้งเลย เขาขายอะไรก็ยังไม่รู้ ยังไม่เคยเข้าเลย โอ้ไฟแดงตรงนี้นานมาก90วิอะ พอได้จอดหายหนาวหันนา แล้วเขาก็ทำทางด้วยอุ้ยเชี่ยว 650R เชี่ยวโคตรเท่ 650F โคตรหล่อ 650R มาที่ไหน โคตรเท่อะ Let's go let's go เดี๋ยวมาดูเขาทำทางใหม่ แผ่นโค้งว้าว แหม ลื่นเนี่ยจะน่าอายมาก โอ้ยทางใหม่ ทางมันเรียบดีอ่ะ มันรู้สึกว่าขี่แล้วนุ่ม โอ้ยหนาวดีหนาวดี เย็นเย็นชิบหายเลย แต่จะถึงห้อง เขาก็หิวหนาวก็หนาว ผมพาขับรถได้ไหมจ่า เดี๋ยวออกซ้ายโดดเนิน พุชะ แหม feel ขี่ enduro คลิปที่แล้วมีน้องคนหนึ่งมาเม้นไว้นะผมอ่านแล้วผมรู้สึกดีใจมากแบบอิ่มอกอิ่มใจนะฮะผมก็ยินดีกับน้องด้วยนะผมที่ได้รถคันใหม่ก็ ดูแลรักษาแล้วก็ขับขี่ปลอดภัยนะผม สำหรับใครที่ ทำงานเก็บเงินซื้อรถนะฮะผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ นะครับผมเชื่อว่า ทุกคนต้องมีสักวันที่ได้ขี่รถที่ตัวเองชอบและตัวเองหลงใหลนะครับผมก็เช่นกันผมก็ทำอยู่ตอนนี้ <laughs> เก็บตังค์อัพซีซีก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ แล้วสักวันมันจะมาถึงเป็นวันของเรา เฉียบเลย <laughs> โอ้โหแถวนี้ก็ซอยผมก็ของกินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ไม่เคยซื้อสักครั้ง นานๆทีซื้อ นานนานนานเลยอ่ะค่อยซื้อที วันนี้เราเจอคันอะไรคันไหนไปบ้างอะเราเจอ ZX6 ใช่ไหม แล้วก็ฮาร์เลย์อ่ะ แล้วก็ CBR 650F น่าจะ ปี17หรือเปล่าหรือปี18ไอ สีไอ โครงไอล้อดำเอ้ยไอล้อขาวอะ ปีไหนไม่รู้ แต่ที่รู้ๆสวยมาก ถ้าผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม มาเจอกันคลิปหน้าครับผม อยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยผมอ่านทุกเมนต์เลยบ๊ายบาย see you again tomorrow เดี๋ยวดับรถก่อน เสียงดังไม่ได้เดี๋ยวเขาตื่น ไป บ๊ายบาย